Grow a Garden 3พืชที่โหดกว่าแคนดี้จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ไหนใครยังไม่มีแรคคูนบ้าง เพียงแค่กดไลค์คลิปนี้ กดติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์ไว้แรคคูนอาจจะเป็นของคุณใน Grow a Garden ก็มีพืชอยู่เยอะมากๆ และทุกๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าแคนดี้เป็นพืชที่ดีที่สุดแต่นั่นน่ะ มันจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าพืชไหนบ้างที่โหดกว่าแคนดี้โอ้โหเสียงพี่หล่อไหมน้อง ถ้าเกิดใครสนใจไก่ฟาร์ม ก็อย่าลืมไปดูที่MuffinU Game Center อันดับที่3 Sunflower 160,000 เจ้านี่มีฐานะเฉพาะตัวชื่อ Sunbow ด้วย มันคูณตั้ง 150 เท่าเลย แต่มันก็จะหาได้แค่ช่วงกิจกรรมนี่แหละ มันก็เลยยังไม่ได้โหดกว่าแคนดี้มากขนาดนั้น อันดับที่2 Honeysuckle เจ้านี่เนี่ยโหดแบบสุดๆไปเลย โดยมันจะ combo เข้ากับนกทูแคนเป็นสูตรการเพิ่มน้ำหนักอะนะ เอาแบบปกติไม่ติดสถานะอะไรเลย ยังได้ต้อง 20 ล้านบวกๆแต่มันก็โดน nerf ไปแล้วอะนะ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือมันเคยโหดกว่าแคนดี้ต่างหากทั้งอันดับ 3 และอันดับ 2 เนี่ย ดูๆแล้วอาจจะยังไม่ได้โหดเท่าแคนดี้แต่อันดับ 1 เนี่ยแหละของจริง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า อันดับที่1 Bone Blossom เป็นทั้งต้นไม้ที่เก็บได้หลายครั้งออกหลายผล และผลของมัน 1 ผลเนี่ยก็เท่ากับ 2 ผลแคนดี้เลย เจ้านี่แหละที่จะมาแทนแคนดี้และเพื่อนๆคิดว่ามีผลไหนโหดกว่าแคนดี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์